โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องไอ้ฮ้อนครับ อ่าผมขี่รถไปส่งของเคอรี่แล้วก็เลยเลยรับของมานำครับ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว New West สี่แปดแปด Plus ครับหกแปดแปดครับพี่น้องอืมครับ อันนี้เป็นสี่แปดแปดครับ ก็เอามาบหลายตัวนะครับเอามาสิบกว่าเครื่องครับผมอ่าเอามาแจกกันใส่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามาขายครับบ่ได้มาแจกแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับหกแปดแปดเดี๋ยวสีเบิ้ง ชึบ นี่ครับ นี่ นี่ครับ หกหกแปดแปด ไอ ครับ นี่เห็นไหม อ่า โอ้หนักเลยวะ ไอ้กล้องนึงนี่เขาสิบรรจุมาสองเครื่องนะครับกล้องใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะไอ้ตัวหกแปดแปดให้เบิ่งก่อนเนาะ
Okay.
อ่า ครับแกะเบิ่งก่อนจังหน่อย มาเบิ่งว่ารูปโฉมเขาจะเป็นยังไงนะครับ ครับ มาดูกันครับผม เขาว่างเขาว่างซ่อนกันมาเลยไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวลงลานดีกว่าครับ ลงลานดีกว่า เดี๋ยวให้ดู นี่ครับผม New West หกหกแปดแปด ไอ ครับ นี่ครับ อ่าผู้ใด ผู้ใดสั่งจองมากอะทักมาเลยนะครับทักมาทางไลน์หรือว่าโทรมานะครับตามเบอร์ที่ผมว่างไว้ตรงนี้นะครับผมโทรมาเลยครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับผม
Okay.
อ่า อ่าตัวนี้ผมแจ้งราคาผิดนะครับคลิปที่แล้วนะครับ จริงๆตัวนี้นี่คันปลายทางมันจะอยู่ที่อ่า ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยนะครับนี่ตัวนี้นะ อ่า <laughs> คลิปที่แล้วผมแจ้งไปว่า สี่พันกว่าเนาะอันนั้นนั่นผิดครับผิดคันสี่สี่พันเก้าเนี่ยคือว่าโอนเงินมาก่อนนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้เป็นราคาที่ทางบริษัทเขากำหนดมานะครับ ส่วน New West สี่แปดแปด ตัวนี้ก็ เป็นเวอร์ชันสามครับพี่น้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับที่ว่าทางบริษัทอัปเกรดมานะครับผมอันนี้ผมจะแกะตัวนี้เบิ่งนิดหน่อยครับว่า อ่าเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันสามนี่เขาแถมหยังมาแน่ครับนะมาเบิ่งกัน นะครับ แกะออกมาครับแกะออกมา อุ้ย เว้นเห็นคนขี่ก็เลยข่อยแล้วว่าเจ้า <laughs> ดำปืดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนทางใหม่ก่อน <laughs> นะ เขาใส่มาสองอันเลย เดี๋ยวเอาลงรางดีกว่านะครับ มันง่ายกว่ากันเนาะ นี่ครับผม อ่าส่วนกล้องมันก็สีหน้าตาสีเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับผม สี่แปดแปด แต่ว่าข้างในนี่สีโบคือเก่านะครับนะมาเบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกแกให้ดูครับ เออ ลงรางดีกว่า อ่าครับเดี๋ยวผมจะเอาออกออกไม่เบิ่งครับ ว่าด้านในเขาเป็นยังไง
Okay.
โอ้นี่ครับน้ำมันสองที่ New West ครับรูปทรงใหม่ครับพี่น้อง เป็นว่าวสไลด์โค้งนะครับนี่นะครับอ่า สวยงามสวยงาม กะหนึ่งลิตรครับผมเหมือนเดิมหนึ่งลิตรครับแถมมาอ่าครับต่อไป ก็จะรอนผสมน้ำมันครับ แล้วก็มี โอ้นี่พี่น้อง เขาแถมท่อเสียน้ำครับ ครับแถมท่อเสียมาให้อีกหนึ่งอันครับ อืม แล้วก็ที่มีพวกหนังสือคู่มือเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ใบ รับรองกำลังเล็กมานะครับ ผมตัวนี้นะตัวขาวนี่เบิ้งบ่ เดี๋ยวจะแกะเบิ้งเนาะ
Okay. Okay.
นี่ครับ ชึบนี่ครับผม ถูกต้องตามกฎหมายพี่น้องไม่ต้องห่วงครับ อืม อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเอ่อหนังสือคู่มือครับ ที่ว่าคนส่วนส่วนใหญ่ที่มักอ่านกันนะครับ <laughs> เบาเล่น อ่า ต่อมาครับต่อมาก็จะเป็นโซ่เลื่อยเหมือนเดิมครับของโอริกอนครับผมเป็นโซ่ขนาดอ่าสามทับแปดขนาดเล็กครับตัวนี้นะ แล้วก็จะเป็นชุดประแจครับ ชุดประแจนี่ก็ที่มาแบบเก่าพี่น้องก็ที่มี เอ่อประแจหัวทอกนี่ตัวสีส้มๆนี่ตัวหนึ่ง ไขควงปากแบนตัวหนึ่งเอาไว้ปรับจูนคาบูครับแล้วก็มีหกเหลี่ยม ครับหกเหลี่ยมตัวหนึ่งแล้วก็มีประแจบล็อกไว้ขันหัวเทียนแล้วก็ขันบาเลยครับผม อ่ะต่อมาครับต่อมา มีอย่างอีกเนี่ยพี่น้อง อันนี้เป็นไอตัว safety บาเลยครับ แล้วก็มีแถมบาเลื่อยหัวลูกปืนมาครับเป็นบาเลื่อยขนาดขนาดขนาด น่าจะเป็นสิบเอ็ดจุดห้านิ้วหรือเปล่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ อ่านี่ครับผม มันมันจะไว้แน่เมนบอลนี่สิบเอ็ดจุดห้านิ้วครับนี่ครับ แล้วก็เมื่อเราครับพี่น้องเป็นตัวเครื่องครับ เอ่อตามข้อมูลที่ ให้มารู้สึกว่าเขาสิ เขาสิอัปเดตเครื่องนี่เป็น เขาจะแก้ไขไปว่าไอ้มันจะมีท่อร่มนะพี่น้อง ท่อร่มไอ้ ที่เราแล้วมานี่มันมันสีบางๆเนาะที่ว่าเป็นลูกยางเชื่อมต่อคาบูกับไอ้เสือสูบนะครับ แต่ว่าไอ้เวอร์ชันสามเขาเฮ็ดเฮ็ดมาหนากว่าเก่านะครับอ่า เอ่อส่วนอันไหนเป็นยังไงเดี๋ยวผมแกะเบิ่งหน่อยเนาะก็คือเก่าละพี่น้องเนาะเดี๋ยวหามีดก่อน เดี๋ยวแกะเบิ่ง รูปโฉมด้านในนะครับ ดูครับผม รูปโฉมด้านในก็คือเก่าครับพี่น้องแบบแบบเก่าเหมือนครับผม เหมือนเดิม ก็เวอร์ชันสามก็ยังคงเป็นสเตอร์แหวนคือเก่าครับ เห็นบ่สเตอร์แหวนเหมือนเดิม เป็นสเตอร์แหวนแล้วก็เป็น ตัดระบบแยกน้ำมันออกครับคืออย่างเวอร์ชันสองครับคือกัน คือมีมีแค่ตัวดึงโช้คตัวนี้ตัวเดียวนะบ่มีตัวแยกน้ำมัน ครับแล้วก็ยังอีกล่ะ แล้วก็เบิ้งลูกยาง ลูกยางนี่ผมบ่แกะให้เบิ่งหรอกเนาะครับ บอกให้ฟังกันนะที่นึกภาพออกเนาะว่าผมหมายถึงตัวใดเนาะครับ เดี๋ยวผมเอามือสี่เบิ่งกันหน่อยก็ได้ครับ มันอยู่ซื้อนี่ครับพี่น้องจะว่าแนมเป็นดอกนี่ครับอยู่ซื้อนี่ครับ เอ่อทอร่มนะเดี๋ยวผมเอาอันตัวอย่างไม่เบิ่งก็ได้ครับผมจะอธิบายฟังแป๊บนึงครับ ครับผมนี่ผมไปเอาตัวอย่างไม่เบิ่ง นี่ครับเขาเรียกว่าท่อลมหรือว่าข้อหลีด เรียกหรือว่าเรียกเรียกแต่ซื้อเอิญเอาครับผมเอิญยังเอิญหมดครับอืม <laughs> ผมเอิญท่อลมเด้อพี่น้องเด้อ
Okay.
ตัวนี้มันจะอยู่เชื่อมต่ออยู่ตรงนี้ครับ กันผู้ใดเคยใส่เครื่องตัวนี้ก็สิฮู้จักหรือว่าผู้ใดเคยใส่ อ่าเครื่องพวกรุ่นสามพันแปดครับสิฮู้จักดีครับว่าตัวนี้มันอยู่ตรงไหนนะ ไอ้ตัวนี้ทางบริษัทเขาแก้ไขมาครับเขาบอกว่าเขาเฮ็ด เขาทำมาหนาขึ้นครับอืม มันมันสิขาดยากกว่าเก่านะครับพี่น้องนะตัวนี้นะ เออ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับอืม ครับ อ่าสายตัวนี้ผมเก็บไว้พี่น้องมีประโยชน์เลยครับนี่ สายเดียวว่าเขาเฮ็ดหัดกองไม้นะครับมีประโยชน์ <laughs> อย่าทิ้งขว้างครับอย่าทิ้งขว้าง อ่าได้ว่า อ่ะพี่น้อง กาย่ำครับย่ำกาทักมาครับทักมาอ่าเดี๋ยวผมที่จะส่งให้นะครับว่าจะเป็น New West สี่แปดแปด Plus หรือว่าหกแปดแปดอ่าหกหกแปดแปด ไอ นะครับตัวนี้นะ ทักมาเลยครับผมก็เอามาบ่หลายพี่น้องเอามาอย่างละสิบกว่าตัวครับ เป็นอย่างที่ยังบ่สั่งไม่ได้หลายเดียวเอ้าผมบ่ค่อยรวยไปไหนเนาะ <laughs> ตามงบประมาณครับตามงบประมาณ อ่ะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ครับกลับมาแจ้งให้ทราบนะครับผมสำหรับ ท่านที่สนใจ สำหรับคนที่ยังสนใจยังมัก New West สี่แปดแปดดูนี่ครับ ก็ทักมาเลยครับผมสำหรับตัวนี้ก็เป็นคลิปมาผมลงคลิปไปเบิ่งประมาณสองสามคลิปมั้งครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไปเบิ่งอีกดอกคลิปไปไปตัดใหม่แข็งๆครับตัวนี้นะหกแปดแปดนะครับนะแล้วก็ไปพาใหม่นะครับ อ่าค่อยติดตามต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะครับ